สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ Sneaker Culture กันอีกแล้วนะคะ เป็นรายการที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องรองเท้า sneaker นะคะ และเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามช่อง Sneaker Culture นะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ให้เราด้วยนะคะ และเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรองเท้ารุ่นไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบรองเท้า sneaker นะคะ ก็อาจจะมีคู่ที่ตัวเองนะคะ อยากจะเก็บหรือว่าอยากจะใส่นะคะ แล้วก็รุ่นที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะมีไว้ครอบครองนะคะ ก็คือรุ่นนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็น collaboration นะคะที่ทาง Nike นะคะ Jordan วัน Low โอ จี นะคะ collab กับ Travis Scott นะคะ แล้วก็สีนี้เนี่ยก็เป็นสี Olive นะคะ เปิดขายนะคะ เป็นไซส์ผู้หญิงนะคะ แต่ว่าผู้ชายเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ รุ่นนี้แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น collaboration นะคะ ที่แบบว่าดังแล้วก็มีกระแสมากๆนะคะทำให้การที่เราจะกดราคาป้ายเนี่ยก็คือยากมากๆนะคะ เพราะว่าสต็อกเนี่ยก็น้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยราคา resale นะคะ ก็พุ่งแรงมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ที่เห็นนะคะคือราคาเนี่ยมือหนึ่งนะคะ ก็อยู่ที่ สองหมื่น up สามหมื่น up เลยนะคะ แล้วแต่ไซส์นะคะ แต่ว่านะคะก็มีหนึ่งรุ่นนะคะที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ เป็น Jordan วัน Low เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกระแสนะคะหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่ารุ่นที่เราจะเอามาให้ดูวันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ใกล้เคียงกับรุ่นนี้มากเลยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แรงมากด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะสองรุ่นนะคะ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่ามันคล้ายกันจริงไหมนะคะ มันเหมือนกันแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าทั้งสองรุ่นที่เราพูดถึงนะคะ มีความคล้ายหรือว่าเหมือนกันแค่ไหนนะคะ ก็คือรุ่นนี้นั่นเองนะคะ ก็คือ Jordan วัน Low นะคะ Jade Smoke นะคะ รุ่นนี้นะคะก็เปิดขายนะคะเป็นไซส์ผู้หญิงนะคะ ก็จริงๆก็เหมือนกับตัวเอ่อ Olive นะคะที่เป็น Travis รุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นไซส์ผู้หญิงเหมือนกันนะคะะเดี๋ยวเราให้ดูเลยนะคะว่ามันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ตรงจุดไหนเดี๋ยวเรามาเทียบให้ดูกันเลยนะคะ ทีละจุดนะคะ สำหรับสองรุ่นนี้นะคะก็ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันเป็น Jordan วัน Low เหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็น Jordan วัน Low นะคะ ตัวปกตินะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะก็คือเป็นรุ่น โอ จี นะคะ ซึ่งตัว ตัวโมเดลอ่ะมันจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าตัว โอ จี นะคะเราก็ดูนะคะมันก็จะมีความแบบเรียวกว่านะคะ คือดูแบบทรงมันจะดูผอมๆกว่ารุ่นปกตินะคะ แล้วก็ตัว คุณภาพของหนังนะคะ ก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะสำหรับสองรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะที่เป็นรุ่น โอ จี นะคะ ราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะ ราคาป้ายอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทนะคะ แล้วก็ตัวหนังนะคะมันก็แตกต่างกันนะคะสำหรับสองรุ่นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็คือรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราเทียบให้ดูนะคะสำหรับตัว toe box นะคะด้านหน้านะคะสำหรับรุ่นเอ่อ Jade Smoke นะคะ รุ่นนี้เนี่ย ก็คือเอ่อจะเป็นหนังนะคะ สีดำนะคะ แบบนี้เลย ก็คือจะเป็นหนังตัวปกตินะคะ หนังมันก็จะแบบว่าแข็งๆนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะที่เป็น Travis นะคะ Olive เนี่ยก็คือจะเป็นเอ่อ หนัง nubuck นะคะ แบบนี้เลย สีดำเหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าดูเทียบอย่างนี้นะคะ ก็เอ่อเราให้ความเหมือนนะคะของตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเอ่อเพราะว่าตัวมันเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวหนังเนี่ยเขาใช้วัสดุคนละแบบนะคะ แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรง upper นะคะ ด้านข้าง upper นะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับตัวหนังที่เป็นสีขาว off white นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะคะ เป็นสีดำแล้วก็ตัดกับตัวหนังที่เป็น off white นะคะ ถ้าดูเทียบกันนะคะ สีที่เป็นเอ่อสี off white นะคะ ก็คือเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยเราให้คะแนนความเหมือนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ แล้วก็สำหรับตัวหนังนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ หนังสีดำของ Olive นะคะ ตัวคู่นี้เนี่ยมันก็จะเป็น หนังที่เป็นเอ่อ nubuck นะคะ แบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นหนังที่เป็นแบบว่าปกตินะคะ หนังแข็งๆนะคะสำหรับรุ่น Jade Smoke นะคะ แล้วก็ ตัวซูทนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าของ Travis นะคะ ซูทเนี่ยมันจะเป็นซูทกลับด้านสี Olive นะคะ ก็คือเป็นสีเขียว Olive แบบนี้นะคะ ส่วนรุ่นนี้เนี่ย Jade Smoke นะคะ คือตัวซูทก็จะเป็นเอ่อเป็นของ Nike แบบปกติเลยนะคะ แล้วก็สีนะคะก็คือเป็นสี Jade Smoke นะคะสำหรับตัวซูทก็คือเป็นสีออกเขียวๆ เป็นสีเขียวหยกนะคะ ตามชื่อของรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตรงซูทนะคะ ก็ความแตกต่างเนี่ยมัน มันคนละสีกันอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราให้คะแนนก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆมันเป็นสีเขียวเหมือนกัน แต่มันเป็นคนละโทนกันนะคะ แล้วก็มาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือที่เป็นส้นด้านหลังนะคะ ก็คือของรุ่นเอ่อ Jade Smoke เนี่ย ตัวนี้นะคะก็คือเอ่อเป็น Wing Logo นะคะ ก็จะเป็นปักด้วยด้ายนะคะ มันจะออกเป็นแบบว่าสี ดำแบบ สี smoke แบบนี้นะ ดำเทาๆนะคะ ตรง wing logo ก็จะเหมือนกันนะคะ ทั้งสองข้างเลย แต่ว่าสำหรับรุ่น Olive นะคะ ที่เป็นของ Travis เนี่ย ด้านหลังตรงส้นนะคะ ด้านหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นโลโก้ Smiley ของ Travis นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็น wing logo นะคะ ก็คือปักด้วยด้ายสีแดงนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยจริงๆอะถ้าดู ข้างหนึ่งอ่ะมันก็คือจะคล้ายๆกันเลยนะคะ ตรงจุดนี้เราก็เลยให้คะแนนความเหมือนนะคะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะก็คือตัวลิ้นรองเท้านะคะสำหรับรุ่นที่เป็น ตัว Jordan วัน Low ตัวปกติอะตรงลิ้นนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นผ้านะคะสีดำแล้วก็จะมีโลโก้ Jumpman สีขาวนะคะ ปักด้วยด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ส่วนรุ่นที่เป็น Olive นะคะ Travis เนี่ย ตรงป้ายนะคะ ตรงลิ้นมันก็เป็นผ้าสีดำเหมือนกัน แต่ว่าตรง tag นะคะ มันจะเป็น Nike Air นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นของตัว Jordan วัน Low โอ จี นะ มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ตรงลิ้น มันก็จะเหมือนกันแค่ตัวสีนะคะ ก็คือสีดำ แต่ว่าตรง tag นะคะ ก็อันนี้ก็เลยให้ความเหมือนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ด้านในนะคะ โลโก้ตรงพื้นนะคะ ตัว insole ด้านในเนี่ย ของรุ่น Jade Smoke นะคะ ก็คือพื้นมันจะเป็นสีดำ แล้วก็มีโลโก้นะคะ Jumpman แบบนี้ สีขาวนะคะ ตรงส้น ก็จะเหมือนกันนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็แต่ว่าของ Travis นะคะ เขาก็จะมีพื้นที่ สองข้างเนี่ยไม่เหมือนกันนะ อีกข้างนึงนะคะ มันก็จะเป็นแบบ Jumpman สีแดงนะคะ แล้วก็มีลายนะคะ Travis ข้างในนะคะ ก็คือสองข้างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ส่วนอีกด้านนึงนะคะ ก็คือจะเป็น Cactus Jack นะคะ แล้วก็เป็น ยี่สิบสาม นะคะ ก็คือเป็นเลขเสื้อของเอ่อที่ทางจอแดนนะคะ เล่นบาสนะคะ ตรงพื้นของรุ่น Olive นะคะ แล้วก็ สำหรับอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือตัว midsole นะคะ เดี๋ยวเราเทียบให้ดูนะ midsole ของสองรุ่นนี้นะคะ ก็จริงๆมัน แทบจะใกล้เคียงนะคะ ก็คืออันเนี้ยมันก็จะเป็นสีออกครีมครีมนะคะ แต่ว่าของตัวเอ่อ Jade Smoke เนี่ยมันจะออกแบบครีมกว่านิดนึงนะคะ อันนี้ถ้าดูเทียบนะ เพื่อนๆดูนะคะ ตัวตัว midsole นะคะ ก็ให้ความเหมือนตรงนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับตรง midsole นะ แล้วก็ตัวพื้นของรองเท้านะคะ พื้นนะคะก็ ลายมันจะเหมือนกันเลยนะ แบบนี้นะคะ ทั้งสองคู่ แต่ว่าตัวพื้นเนี่ย สำหรับตัวที่เป็นตัว Jade Smoke นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นสีดำ ส่วนของ Olive นะคะ พื้นรองเท้าตัว outsole เนี่ยจะเป็นสี Olive นะคะ แบบนี้ อันนี้นะคะจริงๆก็เราให้ความเหมือนนะคะ อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ แต่ว่า จริงๆถ้าเรา เดินอย่างนี้นะคะ มันก็ไม่เห็นอยู่แล้วค่ะตัวพื้นก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ กับจุดที่เป็นพื้นจุดนี้นะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ Jade Smoke เนี่ยเขามีเชือกมาให้แค่หนึ่งสีนะคะ ก็คือเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แต่ว่าส่วนของตัวรุ่น Travis นะคะที่เป็นสี Olive เนี่ยเขาจะมีเชือกมาให้สีสีเลยนะคะ ก็คือเป็นเชือกสี Olive นะคะ แล้วก็มีเชือกนะคะที่เป็นสีแดง สีดำ แล้วก็สีขาวแบบนี้นะคะสำหรับรุ่น Travis Scott Olive นะคะก็ แล้วก็เอ่อ มีจุดตรงไหนอีกเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรง ข้างในนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีขาว แต่ว่ารุ่นของ Olive นะคะ ตรงส้นด้านในอ่ะจะเป็นสีดำ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยราคา resale อ่ะก็ไม่ได้แรงมากนะคะ อย่างที่บอกว่าราคาป้ายอ่ะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทใช่ไหมคะ แต่ว่าตัว resale ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็มีตั้งแต่แบบ เอ่อประมาณ ห้าพัน กว่านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ราคามันไม่ได้แรงมากนะคะ ตัวนี้ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาก็ไปไกลมากๆแล้วนะคะ แล้วยิ่งถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆเนี่ยก็คือจะหาค่อนข้างยากเลยนะคะสำหรับผู้ชายนะคะที่อยากใส่รุ่นนี้ก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะคะ ทั้งสองรุ่นโดยที่ดูจากตัวเอ่อเซนติเมตรก็ได้นะคะ เทียบกับรองเท้าที่เราใส่อยู่หรือว่าจะดูตัว อี ยู นะคะที่เราใส่นะคะสำหรับคนที่หน้าเท้ากว้างมากๆเนี่ยก็อาจจะเพิ่มไซส์นะคะ อย่างตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นรองเท้าที่เป็นไซส์ men ปกติ เราใส่อยู่ที่เอ่อยี่สิบเจ็ดเซนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นคนที่หน้าหน้าเท้ากว้างมากๆอ่ะก็อาจจะต้องเพิ่มไซส์ประมาณ ศูนย์จุดห้า เพื่อที่จะแบบใส่ได้สบายนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยทั้งสองรุ่นนะคะก็คือเป็นเอ่อไซส์ ยู เอส ดับเบิลยู นะคะ หรือว่าเป็นไซส์เอ่อของผู้หญิงนะคะ แต่ว่าจริงๆผู้ชายเนี่ยก็หาใส่ได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ดูไปแล้วก็จริงๆมันก็ไม่ได้แบบ คล้ายกันมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าด้วยโทนสี colorway เนี่ยก็คือ เอ่อมีความใกล้เคียงกันนะคะ บางจุดนะ ก็ ใครที่ดูแล้วนะคะที่ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อดีไหมนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเพิ่งออกมาใหม่นะคะ แล้วก็มีกระแสนะคะว่ามันคล้ายๆกับรุ่น Olive Travis Scott รุ่นนี้นะ เราก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะใส่เนี่ยก็ลองดูอันที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ทั้งเรื่องของราคาแล้วก็จริงๆนะคะ ก็รุ่นนี้เนี่ยก็สวยทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะของแต่ละคนเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ก็ดูรีวิวไปแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมารีวิวรุ่นไหนเนี่ยฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Subscribe ช่อง Sneaker Culture ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย